มีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ผู้คนมาเยี่ยมขนาดนี้คะ อ๋อ อ๋อ ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ น้องนั่งเศร้าอ่ะเหงาหงอยที่ริมทาง สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง GrosJi Channel เอ๊ะ วันนี้นะคะ เราสองคนนะคะก็จะพาทุกคนไปเที่ยวสวนสัตว์เปิดเขาเขียว ไปกันเลยค่ะว่าข้างในมีสัตว์อะไรบ้างไปดูกันเลยค่ะเย้เราเป็นนักศึกษานะคะ เราก็จะใช้เงินคนละสามสิบห้าบาทแล้วก็โชว์บัตร นี่เลย เราก็เข้ามาข้างในนะคะ ก็จะมีช้างตัวนี้ยืนรอเราอยู่ โอเค ไปเลย Let's go ตอนนี้ก็อันนี้คือข้างหน้านะคะ โอเค วันนี้ก็พาทุกคนเดิน vlog สวนสัตว์เปิดเขาเขียว นี่นะคะทุกคน จุดชมสัตว์อันแรกของเราคือฟลามิงโก้
น่ารักมาก
อันนี้คือรถรางนะคะทุกคนบริการฟรีอยู่ตรงนี้เลย อยู่ตรงหน้ากับฟลามิงโก้ เดี๋ยวเราค่อยไปเก็บบรรยากาศให้ดูใกล้ๆนะคะ ดูสิคะทุกคนฟลามิง
กำลังกินน้ำอยู่เลยอะ
เออเป็นมันน้ำแบบมีมีแบบแหนด้วย
ใช่
โอ้โห ดูดูดูมันทำ
โอ้โหน่ารักอ่ะแต่ก็มีนกยูงด้วยนะอยู่ตัวเดียวด้วย
ตรงไหนอะอ๋อ ตรงนู้น น้องหนาวหรือเปล่าวันนี้ฝนตก
มันอยู่กับฟลามิงโก้ได้ด้วยอ่ะ
เออ ตัวผู้ด้วยนะใช่ไหมคนเราก็นั่งรถรางแล้วนะจ๊ะ ไปดูบรรยากาศรอบกันค่ะ เดินไม่ไหวต้องนั่งรถรางนะจ๊ะ นี่เราก็นั่งรถรางแล้วนะจ๊ะ ไปดูกันค่ะว่าสวนสัตว์เปิดเขาเขียวมีอะไรบ้าง อืมอืม
แกแกว่าอยู่แค่เดียว
อืม ตรงนี้ก็จะมีช่อรถกอล์ฟนะคะ
เป็นรถที่เสียการมาก
จ้ะ
แกมีนกยูงอีกแล้ว
อ่าแล้วเกาะนี้ก็จะเป็นเกาะที่น่ากลัวนะครับ
เฮ้ยอะไรอ่ะ
นี่เลยจะอยู่ด้านบนนะ
อ๋อกำลังเชิดชูคอ
ทานคอด้วย
ยังไงเห็นไหมทุกคน
และจุดนี้จะเป็นเกาะชะนีสายพันธุ์แกะสีขาวนะครับมีอยู่สี่สายพันธุ์เลย
มันคือ ก่ายักษ์ใช่ปะ โอ้โอ้ตัวใหญ่มากเลยทุกคนเห็นไหม
ตัวอะไรอะแก
กิ้งก่ายักษ์อุ้ยดูดูดูตัวอะไรอ่ะ
<laughs> เดินน่ารักอะ
เฮ้ยเห็นก๊อฟด้วยเห็นไหมคะก๊อฟทุกคนอุ้ยมีนกยูงตรงนี้ด้วย
ไม่ใช่แล้วไอ้อ้วน
<laughs>
เดี๋ยวโดนตกเลย
อุ้ยน้องนั่งเศร้าอ่ะเหงาหงอยที่ริมทางเหงาหงอยที่ริมทางเหงาหงอยที่ริมทาง
น่ารักอะ
และสำหรับนักท่องเที่ยวที่จะดูนกเพนกวินนะครับป้ายนี้เลยนะครับ
เอ้ยนกเพนกวินป้ายนี้นะคะทุกคน หนูยักษ์ คาปิบาร่า ตรงนี้ก็คือที่อยู่ของแม่มะลิ
ฝั่งซ้ายมือก็จะเป็นกลุ่มฮิปโป
แม่มะลิก็คือฮิปโป นะคะคนเราก็ซื้อเครปร้านนี้นะคะ สามสิบห้าบาทในโชว์ที่ของก๊อฟ กินอย่างเดียวเลย หิวนะคะทุกคนก็มีร้านขายของตามๆไปเลย มานี้ตัวละมั่งนะคะทุกคน ละมั่งว่างจริงๆ
เดี๋ยว ได้ดูผมผมที่แกทำให้เราดีเหมือนพม่าเลย
โอ้ย หล่อแล้ว
<laughs> เออพม่าเลยอะ
ดูเหงื่อออกเออ
แกปะแกเข้าไปเลย
ไปดูใกล้ๆนะคะทุกคน
ไม่เป็นไรหรอกแกก็แค่เป็นอาหารเสือเองแก
ทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่สิงโตขาวอีกที่หนึ่งแล้วนะทุกคนดูน้องสิคะทุกคน
แบบแบบหล่ออะค่ะหล่อมาก
กลัวทุกคนไม่ไหวแล้วไปแล้ว
ไม่ขยับเลยอะแก
นี่คือน้องไฮยีน่า
นิ่งมาก <laughs> ไม่อยากออกกล้องแล้ว
เดินเดินจากไฮยีน่ามาค่ะก็จะมีเสือโคร่งเห็นไหมทุกคนดูเสือโคร่งกันค่ะเอ้ยน้องโหดน้องโหดน้องโหดข้างล่างก็มีปลาด้วยนะคะทุกคน น้องทักทาย
ออกไปไหนอ่ะ
น้องบอกว่าเบื่อค่ะ ไม่ไหวแล้ว
เอ้าน้องหนีเลยอ่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็พาทุกคนมาดูน้องเพนกวินกันนะคะ ทุกคนดูสิคะ เราจะมาสัมภาษณ์ผู้ให้สัมภาษณ์คนต่อไปเลยนะคะ ไม่ทราบว่าทำงานที่นี่มานานหรือยังคะ เออแล้วแล้วคุณมีความรู้สึกยังไงบ้างคะที่ผู้คนมาเยี่ยมขนาดนี้คะ อ๋อ อ๋อค่ะ ขอบคุณมากค่ะ นี่คือเต่ายักษ์
แกระวังกระเป๋านะ
ชูการ่า เต่ายักษ์ เต่ายักษ์อะไรนะ จำไม่ได้
แกไปดูป้ายก่อน
เต่าเต่าก็ห่วง <laughs>
เอาแล้ว
เอาแล้วศึก
ศึกระหว่างลิงกับเต่า
แย่งฟักทองกันนะคะ
เต่ายักษ์คะชูคาต้า
เต่ายักษ์ชูคาต้า น่ารักทุกคน มีโอกาสมาให้ได้นะคะทุกคน สวนสัตว์เปิดเขาเขียว ทุกคน ดูหนูยักษ์คาปิบาร่ากันค่ะ ลักษณะคล้ายๆกระต่ายผสม หนูนะคะทุกคน เท่าที่ก๊อตมองนะ น่ารัก ตัวใหญ่มากนะคะ ไซส์ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนเลยนะ ถ้าแบบว่า มันเอ่อโตเต็มที่จริงๆอะ
ตัวใหญ่เท่านี้ป่ะครับ
ต้นต่อไปนะคะ เราก็จะพาทุกคนไปดูฮิปโปโปเตมัสนะคะ น้องน่ารักมากๆเลยนะคะ ที่นี่เลยนะคะ ก็จะเป็นแบบว่า เอ่อที่นิยมเลยเนาะแม่
ใช่
ชื่อแม่บาลินะคะ ตัวเอกเลยนะจ๊ะ
signature
ไปดูกันเลย
เอา
เฮ้ยน้องร้องด้วย เฮ้ยน้องทักเราเหรอ <laughs> คนน้องน่ารักมาก น้องทักทายเราด้วยนะคะ
นั่นไงแม่มาลี
นี่ตัวอ้วนๆเห็นไหมมันคือตัวไหนอะ อ้วนมาก หนู หนูเป็นฮิปโปหรือหมูตอนลูก แต่ก็น่ารักนะคะทุกคน บรรยากาศดีมากเลยนะคะ ตืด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 
แหม
น้องตัวใหญ่มาก น้องฮิปโปนะคะ
เกือบจะเท่าช้างแล้วอะ เท่าช้างตัวเล็กตัวนี้เลย
ใช่ ใหญ่กว่าช้างตัวเล็กมั้ง
เนี่ยครับ
ค่ะเราก็เข้ามาตรงโซนเอ่อสัตว์เอเชียแล้วนะคะทุกคน
ไปดูกันค่ะ มันก็จะเป็นแบบว่าเป็นอุโมงค์อุโมงค์แบบนี้ทุกคน ประมาณเนี้ย แล้วก็จะมีแบบว่าข้อมูลต่างๆของสัตว์ต่างๆนะคะ ไว้ใครชอบศึกษานะคะ ก็เชิญเลยนะจ๊ะทุกคน
นี่ไงคะทุกคนไก่ป่านะคะ ทุกคนดูน้องนอนรวมกันน่ารักมาก ตัวหนึ่งนะคะ กอล์ฟไอ้คนเลวใครจะพาทุกคนไปดูช้างเล่นน้ำ
ให้ผู้ชมดู ช้างเล่นน้ำ ก่อนกลับ
เอาละค่ะสำหรับคลิปวันนี้นะคะก็ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณเสื้อผ้าสวยๆนะคะจาก
In your code
อินเดียโคนนะคะเขาบอกว่าถ้าตามมาจาก GrosJi Channel นะคะ ก็จะมีโปรโมชั่นส่งฟรีนะคะ ใครสนใจเสื้อผ้าแนวนี้นะคะ ก็ไปติดตามกันได้เลยนะคะ เดี๋ยวขึ้นตรงนี้ให้เลยจ้ะแล้วก็ขอบคุณกางเกงยีนสวยๆนะคะ จากร้าน Roulette underscore closet นะคะ สวยมากเลย ก็มีโปรโมชั่นเหมือนกันนะคะ ส่งฟรีถึงสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นี้นะคะ ถ้าใครสนใจก็ไปติดตามชมกันได้ คือแบบสวยมากและขายถูกมากเลย วันนี้ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ แล้วก็ใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดไลค์กดแชร์โอเคค่ะ
กดไลค์
ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย
มาพูดอะไร
พูด
พูดอะไร
พูดเลย พูดเลย
รัดก่อน
เลย